สวัสดีค่ะพี่น้องมัน
หาไปนะ ต้องหาตามหาเจ้า
หายตาย มาตักปลาเด้อ
เอา เขามานางถึงเทิง
เนี่ย
เนี่ยหากล้องเจ้าเจ้าไปซื้อส่วนมาจังไหน
ฮะ
มันมาน้ำกล่องเลยบอก
บ่แล้ว
ฮะ
ซื้อมาแตะโดนแล้วเฮ้ยเฟิร์น
แม่ต่อกล่องเห็นไหมต่อโทรศัพท์เห็นไหม
อันไหนหัวมันนี่บ่ เออเสือไหม
ที่จังไหนอ่ะเนาะ
เอาซื้อไม้เซลฟี่นั่นเดี๋ยวเขาบอกไม้เซลฟี่เขาไม้เซลฟี่ทิ่ม
ของเขาไม่เชื่อปีเขาบ่ได้เป็นจังซี่มันเขาตัวนี้ยาก
อ๋อ
เขาเลยเขาบ่ได้เขาเลยดึงออกมา
อันนี้ซื้ออันกาลีเหยียบหักไงก็เลยได้ซื้อใหม่
อ๋อแพงบ่ค่ะ
2 ยูโร ซื้อเอาแต่หัวมันแหมเอาไม้มันทิ่ม โอ้ เพิ่นได้ออกกำลังกายเพิ่นขึ้นหน้ามืดว่ะ
แม่นต้มตกปลาคักแล้วบ่ยาย อันนี้ไม่คอยลงไปตักตันถ่ายคลิปกับไทย
เอาคูไปตั้งใกล้ๆนี่แม่สูปลาให้ลอยอังคารนี่
โอ้โหเรียกคนได้ค่ะ
เดี๋ยวจ้ามึงสูตรเพิ่นมาตักปลาเด้อจ้าเด้อ
เอาเบิ่งสุด เบิ่งหลายๆสุดนั่น
มึงเด้อจ้า
จะได้กินเขาบ่น้อนี่เนาะ แม่แม่ออกเนาะ
สาวไทยมาตักปลาจ้า วิวมันงามอีหลีเนาะ เขาตักงุ้มลงปลาหนานี่
มันล่องบ่ มันจะได้กินบ่ล่ะ
บ่
ตักล่องเดียว
ดึงขึ้นมาบ่นี่
ซื้อบ่ล่ะยัง
บ่
โอ้ยแม่ยังล่ะเนาะ
ก็ไปหู้พุ่นก็ได้ มาเอาคู่จ้านี่ ของตาสิเดปลา3 โต มาทางพี่มาทางพี่เฮา เอาคู่
ง่ายที่มันว่าไง
เอาคู่มานำห่วยเหือแตกเลยได้ตาย
ไม่มาเบิ่งก็ยังสิง่ายชมพวกเขาขาย
เอามาสิลอง
แล้วความว่าหนาว
เยอะมา
ได้โขดกินไหม
เออนี่ละมองก็เจ้าตักประจำ
ไอ้มอยนี่ตักกับมึงนี่บ่
เออนี่ละมองประจำมันหุ่นมองก็เจ้าตัก
เจ้าตั้งกล้องให้เจ้าบ่ เปลี่ยนพนักงานหมุนนะคะ เอากล่องเข้าไปก้นนั่น
บาน
ออกมาโลดออกมาโลดจิบจิบจับจับน่ะ ทอดกรอบได้หมด ขยันไม่มีอดตายนะคะ ประหยัดค่ากับข้าว กับข้าวค่ะกับข้าว ได้โตสองโตก็เอา มันก็อิ่มคาบหนึ่งคือกัน ห่วย
อันนี้ไปหุ่นวะ
ข่อยละเสียวกะคู่ความนิ้วอดกับข้าวมื้อแลงเนี่ย มันก็เป็นแต่มีเบิดทุกหมองล่ะไปอีเด้
ไปกำเงินให้
เกือบข่อยไปบ่ได้ดอก มื่นข่อยบ่มีดอกยางได้เกือบ
มันล่ามันบอกเลย
ว้าว ว้าวตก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 เฮียเอาคุบเอาคุบเอา เอาเอา ข่อยบ่ลงไปดำให้เจ้าเด้อเอา อยู่ต้นไม้แม่ยายเห็นปะ พาดารามาตักปลาด้วยค่ะพี่น้อง
เปียกดอกมา
มาตักปลาฟินแลนด์ค่ะ เอาคือย่างไปดูแท้คือบ่อยู่หม่องเก่า คนไทยเราเป็นคนขยันนะคะอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายค่ะ เอา ฟาดแห้งแท้ เก็บมาเก็บมา คุณเด้ เพิ่นไปเฮ็ดงานต่อค่ะแต่ว่าคุณแม่เร็วคุณแม่เร็ว คุณแม่เร็วกะเตรียมทาเอาปลาอย่างเดียวนะคะ เอาสวิงสวยๆสวิงสวยๆ อุ้ยมื่นบ่นอจันเนาะ อุ้ยลื่นลื่นรองเท้าบ่มีดอก รองเท้าข่อยรองเท้าบ่มียางนี่นี่
โอ้มันสิเป็นกลุ่มเนาะ
มันสงสัยปลามันมาเป็นเวลา
นี่เราก็ได้บ่ได้ปลาแล้วได้ปลารอบเดียว
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปก็งามดี